ค่ะ สวัสดีค่ะ Gentle Channel นะคะ ตอนนี้ กำลัง จะเดินทางไปที่ สนามบินอุดรธานี ครั้งแรกในชีวิตในการเดินทางนะคะสำรวจเส้นทางมาเรื่อยๆเมื่อสักครู่นี้ก็ถาม ผู้บ่าวทหาร ที่ออกมาจากค่ายผู้บ่าวทหารบอกว่าอีกไม่ไกลนะแม่นะแม่ว่ากันโอ้นั่นไงมีป้ายสนามมีป้ายเครื่องบินด้วย สี่แยกนี้แล้วเลี้ยวซ้าย งั้นเราจะไปดูนะคะครั้งแรก เอ้า กองสนามบินนี่เหรอ
เออ นี่แหละ กองบิน23
กองบิน23นี่เหรอไอ้ที่อยู่ของ สนามบินนะ
สนามบินก็อยู่กองบินค่ะ อยู่อุบลก็เป็นอยู่กองบินเหมือนกัน
สนามบินอยู่กอง อ๋อคุณก็ไม่บอกฉันนะว่าคุณเคยไปเคยมาไปดูนะคะนี่ถึงหน้าฉากก็เราจะเลี้ยวเข้าไปตรงนี้ว่างั้น ให้เลี้ยวไปตรงนี้อีกไม่ไกลว่างั้นอีกไม่ไกล ซึ่งเรามาเนาะบอกว่า เครื่องจะลงกี่โมงนะคะ
อ่า6 โมงค่ะ
เครื่องมาถึง6 โมงแต่เรามาถึงแล้วบ่าย 2 14 นาฬิกาเรามารีบมาเพราะอะไร กลัว มาไม่ถูก เราก็เลยรีบมา ดูสำรวจเส้นทางดูก่อน โอ้วันนี้โอลิฟก็มาลูกสาว นอนอยู่ด้านหลัง มิดอิงติ่ง สงสัยจะเมารถมั้ง คุณโอลิฟเมารถ เราจะเข้าไปดูนะคะเราจะเข้าไปตรงนี้เหรอคะ
ค่ะ
สำรวจตรงนี้เลยเหรอ
เข้าไปเลยค่ะ
เข้าไปอย่างนี้เหรอ
เออ
ตรงไหน
ตรงนั้นแหละ
เอ้า
เข้าไปแล้วก็ถาม
ต้องมีบัตรประชาชนไหมเนี่ย
คงจะมี
อ๋อแม่นสนามบินบ่คะนี่
บ่แม่นครับผม
เอาเนี่ย
เอ้า
มันก็บอกว่าให้ข่อยง้อไปนี่สนามบิน
เพราะอันนี้เป็นแค่ทางลัดมันก็ลัดไปแต่ว่า
ไม่ได้
ต้องแลกบัตรก่อนครับ ถ้าการสิไปอีหลีก็ ออกข้างหุ่นก็ได้ครับ
ค่ะ
แต่ว่า
ให้ไปอีหลีซะมองอีหลีซะ
อันนี้เคยมาสนามบิน
บ่เคยจักเทื่อจากครั้งแรก
ก็เลยถามเลยนะจ๊ะ
ค่ะจะไปสนามบินอย่าให้ไปทางลัดให้ไปทางอีหลีเด้อเป็นการเรียนรู้
บอกทางนี้
ค่ะ
คันไปสิไปทางอันนี้ผมว่าเขาออกทางนี้แล้วก็เลี้ยวขวาเลยครับ
ฮะ
ออกบัตรจันทร์ไป
ค่ะ บัตรอะไร บัตรสนามบินเหรอไม่มีเพราะว่ามาครั้งแรก ค่ะ อัน บอกทางอีหลีอีหลีเนี่ย ครับ
เออ เห็นบ่บาท
สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
ไปใช่ครับ
จะไปสนามบินอ่ะ
ไปสนามบินใช่ไหมครับ
ไปอย่างไหนไปแบบไหน ไอ้นี่เราทำได้ไหมเนี่ย ไอ้เนี่ยไอ้ Google Map เนี่ย
ถ้าเข้ากองบินนี่มันไม่ได้ครับคนนอกครับ
เออ ก็ไม่เป็นไรค่ะ
แต่ว่า เนี่ยเส้นเนี้ยครับแม่เนี่ยตรงไปเนี่ยครับถึงสี่แยกใหญ่เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตรงไปจนสุด ตรงไปจนสุดแล้วก็ เลี้ยวขวาอีกทีครับมันก็จะเข้าหน้าสนามบินพอดี
เปิด Google Map ให้แม่หน่อย แม่เปิดก็ไม่เป็น
เอาไอ้รหัสด้วยสิคะ คุณไม่ใส่รหัสให้หนูเลย
ไอ เออมาคุณนึง เดี๋ยวให้น้องเบิ้ง
<laughs>
Google Map เอาเส้นนี้ได้อวันจันทร์นะ
เอาบันจันทร์
เออเส้นวันจันทร์นี่มันยังตรง
เอาขางกำแพงสนาม
ไปถึงสี่แยกใหญ่เลี้ยวขวา
เออ
ผู้บอกมากก็บอกผิดมั้ง <laughs> ผู้บอกมามาจากทางสกลนครแมนบอ เขาบอกว่ามา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไปทางไปบ้านตาดถึงสี่แยกใหญ่แล้วเลี้ยวขวา พอดีมาถามมันลูกๆทหารอยู่ตรงนี้น่ะเขาบอกว่าไปถึงสี่แยกแล้วเลี้ยวซ้ายนะแม่ มา บ้าเพราะว่าดีแต่บัดนี้สิบอกว่า จาก ไปสี่แยกใหญ่
เราต้องยูเทิร์นรถกลับไปอีกเหรอ
แมน
โอ้
สี่แยกใหญ่สี่แยกใหญ่ เลี้ยวขวา มันติงให้บ่ล่ะลูก มัน เออ <laughs> เออให้เราเอาสี่ล่ะ <laughs> ให้เราเอาสี่ล่ะ โอ้ยวันนี้นะเรามีผู้ช่วยรูปหล่อเลย เรามีผู้ช่วยรูปหล่อเลยในการทำ Google Map ในการที่จะไป สนามบินว่าแล้วเชียวต้องมีการ สำรวจเส้นทางจริงๆเจนเทิร์น Channel เอ้ย มันนอกเขาในเมืองคักเนาะนี่เนาะครั้งแรกในชีวิตได้นี่นะสิไปสนามบินไปด้วยตนเองนะเมื่อก่อนนี่เคยไปมีแต่คนขับ พาไปแล้วทีนี้เขาก็พาไปทั่วทีบทั่วแดนสักคนเขาจึงพาเขา สนามบินนี่สินะเขาก็เลยไม่รู้จักไม่รู้ว่าจะเข้ายังไงแต่ไม่เป็นไรค่ะ ดีแล้วที่มาก่อนเวลา เครื่องลง6 โมง แม่มาตั้งแต่บ่าย 2 เพื่อสำรวจเส้นทางก่อน
ครับผม
<laughs> ต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะคะที่แวะเข้ามาเยี่ยม
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือไปยังถนนหมายเลข 2 แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 2
เอาได้ว่าคือส่งสาร
มันให้ไปสองเส้นครับครับ
ฮะ
มันให้ไปสองเส้น มันให้เข้าเมืองกับพาสนามพากองทัพเข้าไป
นี่ไหมไปเซ็นนี่ไหมเซ็นบ้านจันนี่ไหม
เส้นมันจันทร์มันบ่ให้ไป มันบ่กดให้ผมเลย
อ๋อนี่บอกแม่เพิ่นก็ได้เนี่ย
เออบอกแม่ก็ได้แม่จำเอา
เออบอก นี่ครับสี่แยกสี่แยกนี่ครับสี่แยกไงนี่นะแม่
ค่ะ
เลี้ยวขวาครับ
ค่ะ
เลี้ยวขวาตรงไป
ค่ะ
จนสุด
นะครับ
แล้วเลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งครับ
ค่ะ
ตาม GPS นะครับ อันนี้มันสิเข้าเมืองแต่ว่าสิไปยากครับคันว่าตาม
ค่ะ
GPS ไป
เนี่ย แม่สิเลี้ยวขวาเนี่ยเห็นป่ะครับ
ค่ะ
เลี้ยวขวาเนี่ยครับมันก็จะไปเรื่อยๆตามทางเส้นขาวเนี่ยครับพอถึงสี่แยกอีกสี่แยกหนึ่งเลี้ยวขวาอีกครับมันจะตรงสนามบินพอดีเลยครับ
นี่คือไฟแดง นี่ครับ แม่นครับ
ขอบคุณค่ะ
ใช่ครับเลี้ยวสองขวาครับ
แล้วตอนนี้เขาสิเลี้ยวหยังนี่
ขวาใหญ่
ก็คือแม่ยูเทิร์นออกไปปุ๊บตรงไป
เลี้ยวขวา
<laughs> ตอน
ตรงไปเลี้ยว
ก่อนเนี่ยครับ
นี้สิให้แม่เฮ็ดหยังนี่
ขวาครับ ยูเทิร์นก่อนก็ได้ครับ
ยูเทิร์นออกไปนาเนี่ยเห็นป่ะครับ
ยูเทิร์นก่อน
ค่ะ
เลี้ยวขวาครับจนฮอดสี่แยกไงเลี้ยวขวาอีกที่หนึ่งจนฮอดสี่แยกไงอีกเลี้ยวขวาอีกที่หนึ่งครับฮอดสนามบิน
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะป้า
มันสิผ่านไฟแดงตลาดซอตรงนครับตรงไปอีกจักหน่อยก็ได้ครับตรงไปอีกครับ
แม่แฮงถอยรถก็บ่เป็นเด้นี่
เดินหน้าได้อย่างเดียว
เดินหน้าให้อย่างเดียวขอบคุณมากค่ะบ่แม่นอยากแวะมาพ้อผู้ชายสิบ่
คักเนาะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข2
อย่าฟ้าวเนี่ยติดไฟแดงอยู่สี
เอาเฮาสิเลี้ยวไปพุ่นบ่
จ้า
คือว่าให้เลี้ยวซ้ายซั่นนางอันนี้ว่า
ก็ยังว่าบ่เข้าเมือง
โอ้อันนั้นมันเมื่อกี้นี่เขาเมือง
ครับ
โอ้เราเลยบอกให้เลี้ยวซ้ายไปนี่
ครับ
เดี๋ยวเราสิหายเจ้าได้ป่ะละเลี้ยวผิดม่อง
ก็ยังว่าเขาก็บอกว่า
200 เมตร กลับรถที่ซอยพจนาภิ ซอยพจนาภิ
อ่า
16 นาที
เอา
ที่ซอยพจนาภิ ซอยพจนาภิ
Google บอกให้เข้าเมือง เส้นเข้าเมืองมันเข้ายาก ลูกบอกว่าให้ไป
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข2อีก2 กิโลเมตร
ลูกบอกให้ไป
300 เมตร กลับรถ
ทางนี้
เห็นบ่ผู้เฮ็ดบ่เป็นก็มี ยังเอิ้นผู้เฮ็ดเป็นมานี่เนาะแป้งเอ้ยเป็นจังซี่เด้อผู้เฮ็ดบ่เป็นก็ได้เด้
จ้า สอหอจ้า เฮ็ดบ่เป็นเด้
อืม
Google ก็ได้ Map ก็ได้อัน GPS ก็ได้
อืม
ไม่ใช่ว่าคนไหนทำเป็นคนไหนทำเป็นทำเป็นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทำเป็นได้ทุกคน ผมว่าท่านได้อันนั้นเลย
ปิดแล้วบ่ปิดไว้ซะก่อน
สำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปสำรวจเส้นทางของ Gentle Channel ขออนุญาตพักสัก นิดนึงก่อนนะคะ แล้วจะมีตอนต่อไป ขออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Gentle Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ